ที่จริงเนี่ยมันมีการสรุปบทเรียนอย่างชัดเจนมาตลอดนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เป็นที่เรื่องน่าแปลก
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งนี้มันสะท้อนมากับถึงระดับตัวผู้นำ นะครับในขณะที่ผู้ใต้บัญชารองลงมาเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่ทุกคนแล้วมีความเข้าใจสถานการณ์และก็พร้อมที่จะมีการปรับตัว
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดที่ต้องมาครุ่นคิดกัน
ครับ
แล้วก็นำไปสู่ว่าเราจะต้องมีการปรุงแต่งปรับแต่ง ในที่เมื่อฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยนะครับเข้ามามีบทบาทแข็งแรงในการดูแลการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองตรงนี้แหละครับเป็นผมคิดว่ามันคงจะต้องตั้งเป็นคำถามที่เราจะต้องมาช่วยขยายความกันครับ
ครับ แล้วทำไมท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านถึงหยิบยกเพลงนี้ขึ้นมาเมื่อวานนี้ฮะ <laughs> คือมันมีอะไรที่เป็นเหตุที่ทำให้รู้สึกว่ามัน ท่านต้องใช้เพลงนี้มาเป็นสื่อสัญญาณบางอย่าง
มีสองเรื่องนะฮะ
ครับ
เอาง่ายๆเลยก็คือเรื่องแรกเนี่ยก็คือในวิทยุของท่านนะท่านเปิดเพลงนี้อยู่ ท่านก็ฟังอยู่เวลาเขาต้องมอนิเตอร์คือนั่งฟังวิทยุของตัวเองอยู่มี126
หมายถึงว่า
128 สถานี
เพลง หนักแผ่นดินนี้ได้เปิดกันมาเรื่อยๆเหรอครับ
ในบก. ของกองทัพใช่ครับเขาจะเปิดในการมี 4 5 6 เพลงแต่
ใช่ ให้เพลงนี้
อ๋อครับ
หนึ่งใน 4 5 5 6 เพลงนั้นนะมีเพลงนี้อยู่ด้วยครับ
ในนั้นนะ
อ๋อครับ
อันนี้หนึ่งนะฮะ
ครับ
ท่านก็อาจจะฟังอยู่แล้วก็ติดอยู่ในความคิดของท่าน
ดูดซึม
ครับ
พอมาพบฝ่าย ภาคการเมืองเนี่ยเขาบอกว่ามันได้เวลาแล้วที่เราจะต้องปรับปรุงกองทัพให้มีประสิทธิภาพมีความทันสมัยเอาโยกงบที่มากมายมหาศาลเนี่ยไปใช้เรื่องอื่นได้บ้างไหมอะไรต่างๆก็เกิดความรู้สึกหลุด
ครับ
ผมไม่ได้มองแง่ร้ายเลยนะท่านหลุดธรรมดาเองไม่มีอะไรมากจากสองเรื่องนี้มาชนกันก็เลยหลุดออกมา